สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะส่องว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กับท่านที่มีปัญหากับแฟนทะเลาะกันเลิกกันนะคะซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่ได้เลิกจริงๆก็คือยังรอเขาอยู่หรือว่าพูดไปเพราะความโกรธนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามในช่วงของเดือนเมษายนนี้จะมีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมาง้อเขาจะกลับมาหรือเปล่าจะติดต่อมาบ้างหรือไม่นะคะแล้วก็ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะในตอนนี้เขาคิดอะไรบ้างอยากที่จะกลับมาบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะเขายังมีเยื่อใยกับเราหรือเปล่าเนาะสำหรับการเปิดไพ่นะคะก็อย่างที่บอกในทุกๆคลิปว่าจะเป็นสถานการณ์แค่โดยรวมเพราะฉะนั้นขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองหรือว่าเพื่อความบันเทิงก็ได้อาจจะแก้เซ็งก็ได้ด้วยนะคะเนาะ สำหรับชาวพฤษภนะคะเกิดในช่วงวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะก็ การแบ่งวันที่ก็อิงตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ สำหรับท่านที่เดินทางเนาะก็ขอให้เดินทาง กลับภูมิลำเนานะคะเดินทางไปต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะไปไหนมาไหนก็ขอให้ ปลอดภัยนะคะเดินทางด้วยความระมัดระวังเมาไม่ขับไม่ดื่มกันนะคะเพราะว่า รู้สึกว่าปีนี้อะไรที่จะเกิดก็ค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยแล้วก็ในเรื่องของภัยธรรมชาติด้วยนะคะก็คือจะมีแต่สิ่งแรงๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ขอให้ ทำบุญกันเยอะๆสวดมนต์ปฏิบัติกันเยอะๆนะเพื่อที่จะ บุญจะได้รักษาเราให้อยู่รอดปลอดภัยนั่นเองนะคะ เข้าสู่เรื่องกันเลยนะคะ เรื่องราวของคนที่จากเราไปนะคะอยู่ไปมันก็มีแต่ปัญหาค่ะชาวราศีพฤษภปัญหาแบบเพียบเลยต้องเรียกว่าเพียบนะคะ ล้อมรอบด้วยปัญหาล้อมรอบด้วยอุปสรรคก็คือมันแทบจะหาทางออกไม่ได้น่าจะเจอทางตันแล้วนะคะแล้วก็ มีการทะเลาะกันที่มันเขาเรียกว่าจบไม่สวยไหมจบลงด้วยความไม่เข้าใจแล้วก็ทะเลาะกันนะคะการเลิกกันคือมันจบด้วยความที่เราแบบอาจจะพูดจาหยาบคายใส่กันก็ได้ด้วยนะคะเนี่ยวุ่นวายมากเลย ก็เลยทำให้คุณและเขานั้นโอกาสที่จะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยในเดือนเมษายนเนี่ย จะยังไม่ใช่ นะคะมันยังมีความเกรี้ยวกราดยังมีความโกรธยังมีอารมณ์ขมุกขมัวอารมณ์ที่แบบ มันแค้นด้วยก็ได้นะคะมันมีความอาฆาตด้วยก็ได้มันมีความแบบ เกลียดก็มีด้วยนะคะพร้อมที่จะฟาดฟันได้ตลอดเวลาอย่าให้เจอนะหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่หรือว่าอย่าทักมานะโดนด่าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะเพราะมันเป็นในเรื่องของการเสียความรู้สึก มากๆนะคะมากจริงๆก็คือ มันยังติดอกติดใจยัง เรื่องราวเหล่านั้นมันยังแบบ ลืมไม่ได้อะค่ะ เนาะทั้งความหลอกลวงความโกหกความไม่ได้จริงใจความทำอะไรลับหลังนะคะคือมันมีทุกอย่างที่คุณ ไม่ชอบในบุคคลคนนี้อะค่ะในตอนนี้ก็คือ ยังไงซะเราก็ยอมไม่ได้ลงไม่ได้ เรายังติดอยู่ในภวังค์แห่งความคิดติดภวังค์ในความที่แบบ ก่อนหน้านี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนก็ไปย้อนมองเขาในช่วงที่เป็นอดีตนะคะเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อก่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังเพ้อๆอยู่กับอดีตอยู่แล้วเขาอาจจะให้ความหวังคุณเยอะก็ได้นะคะแล้วพอเขาเป็นอย่างนี้เป็นตัวตนของเขาปุ๊บขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เราผิดหวังในตัวเขามากอะค่ะ ตอนนี้ชาวราศีพฤษภนะคะก็ รู้สึกว่าจะต้องการ ใครสักคนหนึ่งที่จะ มาให้ พลังงานกับคุณในเรื่องของความรู้สึก เติมเต็มในเรื่องของ ความอบอุ่นนะคะ คุณดูเข้มแข็งแต่อีกใจหนึ่งคุณดูเหน็บหนาวอ่ะ คุณดูเศร้านะคะคุณคิดถึงเขานะ คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันนะคะ อีกใจหนึ่งถึงแม้ว่าจะโกรธก็ยังมีความเป็นห่วงเขาอยู่คุณยังมีเยื่อใยกับเขา หวังว่าเขาจะดีขึ้นได้หรือไม่มันน่าจะเกินเยียวยาแล้วสำหรับเราหรือว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะขอเปิดให้ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เสียใจนะกับสิ่งที่เขาทำกับเราเนาะพฤษภ ปัญหามันก็เยอะเหลือเกิน เขาเองก็ดูเหมือนจะไม่พยายามด้วย ไม่พยายามเคลียร์ไม่พยายามที่จะ ปรับความเข้าใจกันก็คือแบบเอาแต่มุมเขาไหมเขามีความทิฐิมีความอีโก้มีความแบบ เอาตัวเป็นที่ตั้งหรือเปล่า นะคะ ขอ10ใบนะขอส่องความคิดความรู้สึกของคนที่จากชาวราศีพฤษภไปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ The Wheel of Fortune 3ดาบ2คทานะคะ คิงถือถ้วย จริงๆแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ ยังรักอยู่ยังรู้สึกอยู่ อยากที่จะให้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์ของเราอะค่ะ เปลี่ยนตัวเองไหมอยากที่จะให้ ใครสักคนหนึ่งเปลี่ยนตัวเองไหมนะคะ อะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าหุนหันพลันแล่น อะไรที่ใช้แต่อารมณ์ก็อยากที่จะให้ลดลง อยากที่จะให้แบบมี energy ที่มันเบาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงนิสัยอะค่ะ อยากที่จะไปต่ออยู่นะ แต่ต้องเปลี่ยน นิสัยเดิมๆที่ผ่านมา ความใจร้อน ความวู่วาม ความขี้โมโหก็ได้ แสดงว่า เขายังมีใจให้คุณอยู่นะ ชาวพฤษภ เขาเป็นเด็กกว่าคุณหรือเปล่า นะคะ คนที่เลิกกันไป หรือเขาจะมี energy ที่มีความเป็นเด็ก ที่มีความโฟลว์มากกว่าเรานะคะ เขา ออกแนวแบบ เป็นคนที่ทำอะไรชอบความน่ารักอะนะ ชอบทำอะไรที่มันแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งนี้หรือเปล่า ที่ทำให้คุณอาจจะไม่ชอบในตัวเขา หรือยังไง ชาวราศีพฤษภ หรือว่า เป็นเพราะตัวเราเองที่ไม่ยอมแก้ไข ไม่ยอมลดทิฐิ ไม่ยอมฟังเขาเลย เอาแต่ตัวเองฝ่ายเดียวหรือเปล่า จนมันมาถึงทางตันนะคะ เพราะว่าดูจากอาการแล้วเขาก็ยังโอเค ยังดี ยังรอการเริ่มต้นใหม่จากเราด้วยอะค่ะ คุณเลือก ที่จะไปจากเขาหรือเปล่า คุณเลือกที่จะไม่เอาเขาหรือไม่ คุณเลือกที่จะหาเรื่องเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ใช่สเปคคุณ เขาแค่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณกระชุ่มกระชวย แต่ยังไม่ใช่คนที่ใช่ คนที่จะเอามาเป็นแฟนแบบ คบกันแบบเป็นคนรักหรือไม่ มันยังมีความไม่เติมเต็มในนี้ด้วยอะค่ะ แต่เขาโอเคกับคุณนะ คือ ในความคิดเขาอะ เขาทำผิดแค่เล็กน้อยเอง แต่เรามองเป็นเรื่องใหญ่ มองเป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้ บางครั้ง เขาก็อยากให้คุณเปลี่ยนตัวเองด้วย จากการที่โมโหร้าย จากการที่อาจจะบางท่านอาจจะเอาแต่ใจก็ได้ อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ อาจจะไม่ตรงก็ได้นะ คุณก็คิดถึงเขา แต่คุณลดอีโก้ตัวเองไม่ได้ เขายังอยากกลับมาค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนรักกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกันแบบเหมือนเดิม แต่เขาให้อภัยคุณ และเขาก็อยากเป็นเพื่อนกับคุณด้วย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันเนาะเขาก็ไม่ได้คิดว่า เหตุการณ์มันจะหนักขนาดนี้นะคะ เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้เขาไม่ได้คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนเลยแล้วตอนนี้เขาก็เครียดอยู่นะเครียดมากเสียใจเสียความรู้สึกอยู่นะคะ มีนกรกฎเนาะ มีคนรักมีคน อีกคนหนึ่งรักอีกคนหนึ่งพอแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอีกคนหนึ่งเกลียด ลักษณะเหมือนกับว่า เขาอยากตามคุณด้วยนะตามคุณเหมือนกับว่าอยากเข้ามาง้อเราอะ หรือว่ายังไงหรือว่ายังไงหรือว่าที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณอยู่ตลอดอยู่เสมอๆหรือเปล่า เขาอยากกลับมาชาวพฤษภ นะคะแต่เขาไม่รู้ว่าจะกลับมายังไงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับคุณ คุณก็แข็งกับเขาเหลือเกิน นิ่งกับเขาเหลือเกินน่ะ ไพ่บอกมาแบบนี้ เขาเศร้า ไพ่สามารถสลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นความรู้สึกคุณที่แบบเฮ้ยอยากกลับไปหาเขาอยากที่จะให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มาสำหรับไหนดีแล้วยังไง ชาวราศีพฤษภคุณอยากไปต่อกับเขาหรือเปล่า แล้วแลดูว่าคุณรู้สึกว่า มันมีทางตันไปหมดเลยเนาะกับคนคนนี้นะคะ อาจจะมีอะไรที่ยังไงล่ะ อาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ตอบโจทย์เราอะตอบโจทย์เราไม่ได้อะ คุณก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา คุณก็เลยเลือกที่จะมองว่าเขาเป็นคนผิด สักวันหนึ่งนะคะคุณและเขาก็คือเหมือนกับว่า จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันหรือว่าคุยกันนี่แหละนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ใช่เหมือนเดิมแต่ได้คุยกันนะคะได้คุยกันในฐานะเพื่อนในฐานะคนรู้จัก ก็ได้ แต่ จะเป็นในช่วงที่ เราอาจจะแบบหายโกรธกันแล้วก็ได้ด้วยนะคะ เร็วๆนี้ไหม นะ ก็คือดูจากสถานการณ์หน้าไพ่ตัวเราเนี่ยยังให้อภัยตัวเองไม่ได้ยังให้อภัยเขาไม่ได้เพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าจะให้อภัยเขาให้อภัยตัวเองได้ ช้าหรือเร็วนะคะส่วนเขานี่ก็คือ ลักษณะเหมือนกับว่าพร้อมในการที่จะเป็นเพื่อนกับเราพร้อมที่จะ คุยกันในทุกๆสถานะกับเรานะคะ ในส่วนเขานะ เขามองคุณเป็นคนยังไงบ้าง เข้ากันยากเนาะ คบกันยากนะคะกับคุณ ซึ่งที่ผ่านมาเขาก็พยายามประคับประคองมาโดยตลอดนะคะ พยายามที่จะแบบทำดี ทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับคุณหรือเปล่า ช่วยเหลือ ประคับประคอง อารุ่มอร่วย ยอมอะไรได้ก็ยอมนะคะ เพื่อที่จะ ให้ไปกันต่อได้ ทั้งๆที่รู้ว่า มันอาจจะมีทางตันด้วยอะค่ะ แต่เขาก็พยายามทำให้มันดีที่สุดอะ จนวันหนึ่งมันตันจริงๆอะนะคะ เขาก็รู้อยู่ แล้วเขาก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็รักคุณที่ผ่านมาทั้งหมดมันคือความรักนะคะ ความรักที่มันอาจจะไม่สมหวัง อาจจะไม่ใช่ คนที่ perfect 100% หรือแม้แต่เป็นความรักที่เขาก็น่าจะรู้ตัวว่ามันไปต่อไม่ได้ ก็ยังรัก โดยที่แบบอาจจะมีความหวังของเขาว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรไหมนะคะ ประมาณนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ โอเค จะให้ไพ่สรุปแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะไม่เอาเขาเนาะ หรือสลับกันก็ได้ เขาอาจจะไม่เลือกที่จะเอาคุณก็ได้ เพราะความทิฐิอีโก้ ความอยากเอาชนะ ใช้สมอง มากกว่าใจ มองภายนอกมากกว่าความรู้สึก ออกไปตามหาสิ่งที่ใช่มากกว่า ออกไปตามหาสิ่งที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่จะได้ช่วยเหลือเราได้มากกว่านี้ อันนี้คือ หรือว่าอยากให้ไปเจอคนที่ดีกว่านี้ก็ได้ด้วยนะคะ ประมาณนั้น โอเค ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ดูลักษณะแล้ว <laughs> เราเองเนี่ยแหละที่มีปัญหานะคะ เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม ถ้าอยากจะเข้ามาดูดวงการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ